กำลังมองหารถเล็กประหยัดน้ำมันขับง่ายไม่จุกจิกอยู่ใช่ไหมคะ แนะนำคันนี้เลย Suzuki Celerio หนึ่งจุดศูนย์ GL CVT ปี สองพันยี่สิบเอ็ด ค่ะ ใครได้คันนี้ไปเหมือนได้รถใหม่มือหนึ่งเลย คันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่นห้าพัน กิโลเท่านั้นค่ะ ในราคาที่คุณเอื้อมถึงประหยัดทั้งค่าน้ำมัน ประหยัดทั้งค่าเงินผ่อนค่ะ คันนี้แบ่งปันกันใช้ในราคาเพียง สองแสนหนึ่งหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ สดได้ผ่อนได้นะคะ ฟรีดาวน์ผ่อนเพียงเดือนละแค่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเองค่ะ ชุดแต่งจัดเต็มมาให้แล้วรอบคันเลย มาชมกันเลยค่ะ มาชมกันเลยค่ะ คันนี้นะคะ รถสวยเดิมทั้งคันนะคะ มิวล้างตั้งเลย รถไม่ต้องเก็บอะไรเลยนะคะ สีเดิมทั้งคันค่ะ ชุดกระจังหน้าค่ะ เป็นสีดำด้านนะคะ มาพร้อมตาสัญลักษณ์ซูซูกิสีโครเมียมเลยนะคะ ป้ายทะเบียนเป็นกรุงเทพมหานครนะคะ รถคันนี้เป็นป้ายกรุงเทพมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ ไม่เคยเป็นรถต่างจังหวัดนะคะ เราขายพร้อมป้ายทะเบียนนี้เลยค่ะตัวไฟหน้านะคะ เป็นแบบ multi reflector นะคะ ใสปิ๊งเลยนะคะ ลูกค้าตัวไฟหรี่นะคะ เป็นสีฟ้า ไฟเลี้ยวเป็นสีเหลืองนะคะ โคมไฟหน้าใหญ่ๆเลยส่องสว่างมากๆค่ะ ชุดสเกิร์ตติดตั้งมาแล้วรอบคันเลยนะคะ เป็นรุ่น จี แอล จะได้ชุดสเกิร์ตแบบนี้เลยรอบคันนะคะ รถสีสวยเนียนเดิมทั้งคันไม่มีรอยเลยค่ะ คันนี้นะคะ ภายในห้องเครื่องสวยเดิมสะอาดมากๆนะคะ คันนี้เป็นเครื่องยนต์เบนซินค่ะ สามสูบ สิบสอง วาล์วนะคะ กำลังแรงม้าสูงสุดที่ หกสิบแปด แรงม้า แรงบิดสูงสุดที่ เก้าสิบ นิวตันเมตรค่ะ เคลมแล้วประหยัดน้ำมันมากถึง ยี่สิบ กิโลเมตรต่อลิตรเลยนะคะ อัตราการเร่งก็ไม่เลวนะคะ ลูกค้า คันนี้จิ๋วแต่แจ๋วมากค่ะ ล้อยางมิวเบิกมาให้ใหม่เลยนะคะ คันนี้ล้อเป็นของ Cosmis ค่ะ สีดำเงา มาพร้อมคาลิเปอร์เบรก Brembo สีแดง สไตล์สปอร์ตเลยค่ะ ยางเบิกใหม่สี่เส้นนะคะ เป็นยางของ Kumho ค่ะ ขนาดหน้ายางที่ หนึ่งเก้าห้าทับห้าห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ คันนี้ใสๆใช้งานยาวๆค่ะ ตัวบังโคลนหน้าซ้ายและขวานะคะ จะมีไฟเลี้ยวมาให้ในตัวด้วยค่ะ หูกระจกเป็นสีดำด้านนะคะ ตัดกันมากๆเลยนะคะ ตัวหลังคามิว wrap สติกเกอร์มานะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ แต่งแบบ two-tone เลยขาวสลับดำเนี่ยเท่มากเลยค่ะ มือเปิดประตูนะคะ ตรงรุ่นจะเป็นตัวสีดำด้านมาให้อยู่แล้วนะคะ คิ้วกันศาสตร์ติดตั้งมาให้นะคะ ตรงรุ่นเลยนะคะ Celerio ค่ะ ชุดสเกิร์ตด้านข้างนี่มาเต็มเลยรอบคันเลยนะคะ Celerio ตัวนี้นะคะ เป็นรุ่นแฮชแบ็กห้าประตูนะคะ เก็บของได้เยอะนะคะ จิ๋วแต่แจ๋วมากค่ะ ตัวบริเวณฝาท้ายนะคะ มีไฟเบรกดวงที่สามมาให้ด้วยนะคะ เปิดฝาท้ายตรงนี้เลยนะคะ ง่ายๆเบาๆนะคะ คันนี้สวยเดิมทั้งคันนะคะ น็อตเดิมทั้งคันไม่มีขยับเลยนะคะ ถาดท้ายมีมาให้แล้วนี่ ครบชุดนะคะ ยางอะไหล่ค่ะ ล้ออะไหล่เป็นล้อกระทะนะคะ เครื่องมือแม่แรงครบชุดเลยนะคะ ไม่เคยใช้งานนะ สวยงามมากๆค่ะ กล้องถอยมีมาให้ด้วย เดี๋ยวเราไปดูฟังก์ชันภายในกันค่ะ ภายในสวยงามหอมใหม่มากๆค่ะ กระจกไฟฟ้าทั้งคันนะคะ พวงมาลัยเป็น power ไฟฟ้านะคะ คันนี้เลขไมล์เพียง สามหมื่นห้าพัน กิโล ใครได้ไปเหมือนได้รถใหม่เลยนะคะ ใช้งานมาน้อยมากๆค่ะ หน้าจอวิทยุเครื่องเสียงเปลี่ยนมาเป็นจอ Android ให้เรียบร้อยเลยนะคะ สามารถแชร์ hotspot ดูหนังฟังเพลงดู YouTube ฟังแอป JOOX เนี่ย ทุกความบันเทิงครบเลย ไม่ต้องทำอะไรแล้วครบมากนะคะ กล้อง ทรี in วัน จัดมาให้แล้วนะคะ บันทึกหน้า บันทึกหลัง แล้วก็มีกล้องถอยขึ้นที่หน้าจอให้ด้วยค่ะ ตัวแอร์นะคะ เป็นปุ่มบิดเอานะคะ เปิดง่าย คันนี้แอร์เย็นเจี๊ยบเลยนะคะ แอร์แบ็กมาให้คู่หน้าเลยค่ะ เกียร์เป็นเกียร์อัตโนมัติแบบ ซี วี ที นะคะ เอี่ยมใหม่สะอาดมากๆนะคะ ตัวเบาะเนี่ยสภาพเบาะเต็ม สิบ สิบ เต็มไม่มีหักนะคะ สภาพเบาะเนี่ยเป็นเบาะผ้า ผ้าตึงๆ ไม่มียุบไม่มียวบนะคะ สภาพใหม่มากเลยค่ะ เหมือนได้รถใหม่ใช้งานเลย เอกสารครบพร้อมโอนนะคะ เล่มสวยมือเดียวจากป้ายแดงนะคะ คันนี้สดได้ผ่อนได้ จัดไฟแนนซ์ได้เต็มเลยนะคะ ผ่อนเพียงเดือนละแค่ประมาณ สามพันเจ็ดร้อย บาทเท่านั้นเอง หรือซื้อสดไปใช้จบๆนะคะ ใครที่หารถเล็กใช้งานคันนี้เหมาะมากค่ะ คันนี้นะคะ เรียกได้ว่าเติมน้ำมันหลักร้อยวิ่งได้เป็นร้อยกิโลค่ะ วิ่งไปเลยได้ทั้งสัปดาห์นะคะ ใครที่หารถเล็กจอดง่ายคล่องตัว ประหยัดน้ำมันมากใช้งานเนี่ยมาดูคันนี้ได้เลยนะคะ นัดดูรถและทดลองขับได้ที่เต็นท์รถนิยมยูสคาร์นะคะ อยู่แถวบางบัวทองนนทบุรีค่ะ สอบถามเพิ่มเติมตามคอนแทคที่ขึ้นมาให้ที่หน้าจอได้เลยนะคะ